มาค่ะทุกคน ถั่วงอกเขาพอกินแล้วจ้า พอกินแล้วจะตัดรากแล้วเด้อที่เนี่ย ตัดรากแล้วพี่น้อง ตัดรากแล้วจ้า ทำการตัดรากออก สิได้ สิได้กินง่าย จะได้ล้างง่ายๆพี่น้อง เอาออกจากอันนี้ง่าย นี่ เฮาก็เอามีดขูดขูดรากข้างหลังเพิ่นออก เพิ่นก็จะเท ลวกลงเลยเด้พี่น้อง นี่ เฮ็ดให้เบิ่ง อันนี้น่ะน่าซื้อมาใส่จ้ะพี่น้อง ซื้ออยู่ Amazon ก็ได้ อยู่บ้านเฮาแฮ่ง อยู่เมืองไทยบ่อึดบ่อยากจ้ะ ถูกๆ อืม ถั่วงอกสดๆจ้ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน อืม เบิ่ง ได้บักหลายหนึ่งพี่น้อง ดู สามถาดจ้ะเต็มถาดเลยสามสั้น สามสั้นเต็มถาดเลยพี่น้องมึงนะพูน ขาวๆอวบจ้า เพาะสองมือเองพี่น้องสองมือก็พอกินแล้วจ้ามึงเนี่ย อ่อนซ้อนเนาะ อืม กินกับก๋วยเตี๋ยวจ้ามื้อนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวจ้า วิธีเพาะถั่วงอกกินเองได้กินถั่วงอกสดๆกรอบๆหวานๆจ้า